สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะพามาดูรถไถนั่งขับค่ะลูกค้าคันนี้ก็จะเป็น MITSUBISHI ขนาด 25 แรงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขับ 2 ค่ะ คันนี้ก็จะใช้งานมาทั้งหมด 521 ชั่วโมงนะคะ สภาพค่อนข้างที่จะสวย เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวรถกัน เครื่องยนต์ติดง่ายค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ